สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอรวบรวมบทบาทนักแสดงนำหลักสำหรับละครชุดใหม่เรื่องเจ้าสาวจำเลยมาให้ฟังกันค่ะ สำหรับละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยนะคะเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าค่ะผลิตโดยค่ายมีเดียซีนเราก็มาดูนักแสดงนำหลักในเรื่องก่อนแล้วค่ะว่ามีใครเล่นเป็นอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากพระเอกคนแรกก่อนเลยแล้วกันค่ะบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ค่ะมาในบทของสิชนค่ะสิชนเป็นนักธุรกิจหนุ่มเจ้าของไร่องุ่นในเพชรบูรณ์ค่ะเป็นคนปากร้ายแต่ก็มีจิตใจที่ดีค่ะจริงจังกับความรักหลงรักนางเอกก็คืออิงจันมาตั้งแต่แรกเห็นนะคะตอนที่เขาไปดูงานที่ไร่องุ่นที่ต่างประเทศแล้วพบอิงจันกำลังถ่ายรูปอยู่แล้วจู่ๆนะคะก็มีรถเสียหลักพุ่งชนมาที่เธอนะคะทำให้เธอน่ะหมดสติไปตั้งหลายวันค่ะแล้วตื่นขึ้นมาก็พบว่าเธอนั้นตาบอดค่ะสิชนพยายามสร้างความคุ้นเคยกับเธอนะคะเพื่อให้เธอนี้ยอมรักษาจนกระทั่งเธอยอมรักษาแล้วก็ถึงวันที่หมอนัดเปิดตาออกมาค่ะแล้วอิงจันเนี่ยก็เป็นคนนัดสิชนมาแล้วบอกว่าเมื่อเปิดตาออกมาแล้วเธออยากจะเห็นหน้าพี่น้ำเป็นคนแรกค่ะเขาตั้งใจที่จะไปหาอิงจันตามนัดแล้วก็ไปก่อนเวลาเสียด้วยซ้ำนะคะแต่เมื่อไปถึงค่ะพยาบาลก็บอกว่ามีผู้ชายที่ชื่อเมคินรับกลับไปแล้วค่ะสร้างความงุนงงให้กับสิชนอย่างมากค่ะแล้วสิชนนะคะก็อยากจะรู้ว่าทำไมอิงจันถึงต้องโกหกเขาด้วยและนอกจากนี้นะคะสิชนก็ยังได้ยินกับหูนะคะว่าอิงจันพูดถึงเขาว่าไม่อยากจะจริงจังด้วยเพราะเป็นแค่คนแปลกหน้าที่ไม่เคยเห็นหน้ากันก็ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิชนนะคะก็เกือบจะลืมเธอไปแล้วค่ะจนได้มาพบเธออีกครั้งเมื่อเธอหนีการแต่งงานมากระโดดขวางหน้ารถของเขาค่ะสิชนช่วยเหลืออิงจันแต่การช่วยเหลือครั้งนี้ของเขามีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจค่ะเพราะเรื่องราวในอดีตระหว่างเธอกับเขาผุดขึ้นมาอีกครั้งค่ะสิชนต้องการรู้นะคะว่าทำไมอิงจันถึงหลอกเขาไปค่ะทำให้หัวใจของเขาแตกสลายไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ เรามาดูฝั่งนางเอกกันบ้างค่ะฮาน่า ลีวิสค่ะมาในบทของหม่อมราชวงศ์อิงจันหรืออิงจันค่ะ เป็นราชินีกุลสาวสวยผู้แสนจะทรนงนะคะรักศักดิ์ศรีแล้วก็มีความดื้อเงียบค่ะอิงจันเป็นรักแรกของสิชนค่ะที่เขาเจอเธอที่ต่างประเทศแต่แล้วหลังจากที่อิงจันประสบอุบัติเหตุผลกระทบกระเทือนทำให้เธอมีผลต่อการมองเห็นค่ะเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ะในขณะที่อิงจันไม่ยอมติดต่อญาติเลยค่ะก็ได้สิชนนี่แหละค่ะมาคอยดูแลตลอดไม่ห่างเลยจนวันสุดท้ายที่กำหนดเปิดตาค่ะแต่แล้วพี่ชายต่างสายเลือดก็คือเมคินมารับกลับไปเสียก่อนทำให้สิชนนะคะผิดหวังคิดว่าถูกอิงจันหลอกค่ะเขาก็เกิดความแค้นในใจค่ะแต่แล้วเวลาผ่านมานะคะเมื่อเธอและเขาได้มาเจอกันอีกครั้งในวันที่อิงจันถูกป้าแท้ๆหลอกให้แต่งงานกับเสี่ยเฒ่าอย่างเสี่ยมงคลเพื่อปลดหนี้ค่ะเธอจำต้องวิ่งหนีออกมาจากงานมาตัดหน้ารถของสิชนค่ะทำให้สิชนจำอิงจันได้อย่างแม่นยำค่ะแต่เธอกลับจำสิชนไม่ได้ค่ะสิชนเสนอความช่วยเหลือให้กับอิงจันโดยการให้อิงจันเนี่ยแต่งงานกับเขา และมีลูกกับเขาภายใน1 ปีเพื่อปลดหนี้ทุกอย่าง แต่อิงจันไม่ยอมค่ะ เขาก็ขู่ว่าถ้าอิงจันไม่ยอมจะพาไปส่งให้กับป้าเพื่อไปแต่งงานกับเสี่ยมงคลเหมือนเดิม อิงจันจึงจำใจต้องตกลงแต่งงานกับเขาค่ะ และจากความรักปนความแค้นเพื่อไม่ให้ใครมายุ่งกับอิงจันความใกล้ชิดกันก็แปลเปลี่ยนเป็นความรักในที่สุดค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะชิงชิงคริษฐาค่ะมาในบทของถุงแป้งค่ะถุงแป้งเป็นลูกสาวกำนันค่ะเป็นคนมีจิตใจดีขี้เล่นและออกจะห้าวๆนะคะเป็นคนกล้าหาญค่ะถุงแป้งก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่คอยประสานงานให้ระหว่างสิชนกับอิงจันเข้าใจกันได้ดีค่ะ คนต่อไปค่ะฟีฟ่า เปรมอนันต์ค่ะมาในบทของจอมภพค่ะ หนุ่มชาวไร่เป็นผู้ช่วยของสิชนค่ะเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะที่มีความจริงใจจริงจังในการทำงานค่ะซื่อสัตย์ค่ะคอยช่วยเหลือดูแลทั้งสิชนและก็อิงจันคอยกันผู้หญิงที่มาเกาะติดสิชนค่ะ คนต่อไปค่ะพลอยรัญดภาค่ะมาในบทของทิปภาค่ะบุคลิกจะเป็นคนขี้วีนค่ะสร้างภาพเก่งโดยทิปภาเนี่ยเป็นดาราสาวไฮโซและเป็นแฟนเก่าของสิชนค่ะที่เคยรักกับสิชนแต่ว่าไปมีความสัมพันธ์กับประกายเพชรค่ะที่มีศักดิ์เป็นน้องชายของสิชนแต่ว่าคนละแม่กันค่ะสุดท้ายพอเห็นว่าสิชนมารักกับอิงจันก็เกิดความอิจฉาก็จะมีวินเวียงบ้างนะคะเพื่อที่จะทำให้สิชนนั้นกลับมารักเธอเหมือนเดิมค่ะ คนต่อไปค่ะสาอนิสาค่ะมาในบทของเมขลาค่ะเป็นคนร้ายลึกค่ะรักใครรักจริงค่ะเมขลานะคะเป็นบรรณาธิการสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งในอเมริกาค่ะที่หลงรักสิชนมาตั้งนานแล้วเพราะความรวยของสิชนค่ะเธอจึงตามมาที่ไร่ของสิชนเพื่อหวังจะเอาชนะใจของเขาให้ได้แต่กลับมาพบอิงจันอยู่กับสิชนที่ไร่ค่ะทำให้เธอนะคะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อแย่งสิชนกลับคืนมาให้ได้ค่ะ คนต่อไปค่ะพลพูนพัฒน์ค่ะมาในหมวดของเมคินค่ะบุคลิกจะเป็นคนสุขุมรักเดียวใจเดียวค่ะเมคินนะคะเป็นผู้ชายที่อิงจันพูดถึงเสมอค่ะเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อที่ทั้งคู่นะคะสนิทกันมาตั้งแต่เด็กและทั้งสองนะคะก็รักนับถือกันแบบพี่น้องค่ะและเมคินนะคะก็เป็นคนไปรับอิงจันออกจากโรงพยาบาลในวันที่อิงจันนัดกับสิชนไว้แต่เขาก็ต้องผิดหวังค่ะและเมคินนะคะก็เป็นคนที่ยุให้อิงจันลืมเรื่องราวเกี่ยวกับสิชนออกไปค่ะ คนต่อไปนะคะดีเจแมนพัฒนาพลค่ะมาในบทของประกายเพชรค่ะบุคลิกนะคะจะเป็นคนกะล่อนชอบเอาชนะโดยที่ประกายเพชรนะคะเป็นลูกคนละแม่กับสิชนค่ะซึ่งมีนิสัยแตกต่างจากสิชนโดยสิ้นเชิงค่ะเป็นคนเสเพลค่ะชอบเอาชนะแย่งของทุกอย่างที่เป็นของสิชนมาครอบครองโดยเฉพาะผู้หญิงของสิชนอย่างทิปภาที่เขาแย่งจากสิชนมาได้สำเร็จค่ะ คนต่อไปค่ะนหทัยพิจิตราค่ะมาในบทของประกายดาวค่ะนิสัยเป็นคนขี้อิจฉาค่ะเจ้ายศเจ้าอย่างประกายดาวนะคะเป็นแม่เลี้ยงของสิชนค่ะแล้วก็เป็นแม่ของประกายเพชรที่มีนิสัยชอบดูถูกสิชนไม่ต้องการเห็นสิชนได้ดีกว่าลูกของตนแต่แล้ววันหนึ่งเมื่อสิชนทำธุรกิจไร่องุ่นจนกลายเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านทำให้เธอยิ่งอิจฉาสิชนมากขึ้นค่ะ คนต่อไปนะคะจิ๊บวสุแสงสิงแก้วค่ะมาในบทของอติเทพหรือหม่อมราชวงศ์อติเทพค่ะก็เป็นพ่อของสิชนค่ะเป็นคนใจเย็นแต่การตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่นักนะคะเนื่องจากภรรยาก็คือประกายดาวค่ะคอยจัดการทุกอย่างนะคะซึ่งจริงๆแล้วคุณชายเทพเนี่ยรักสิชนมากนะคะแต่เวลาที่ประกายดาวตีโพยตีพายเมื่อเห็นสิชนมาที่บ้านท่านก็ได้แต่ถอนหายใจค่ะแต่ไม่พูดอะไรแรงมากค่ะ คนต่อไปค่ะนุ่นดารันค่ะมาในบทของออนอนงค่ะออนอนงนะคะเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะรักสบายเป็นคุณป้าแท้ๆของอิงจันค่ะคอยดูแลอิงจันมาตั้งแต่เล็กนะคะและหลังจากที่ท่านพ่อของอิงจันเสียไปค่ะก็ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ตั้งมากมายนะคะแต่เพราะออนอนงค่ะเป็นคนดูแลและใช้เงินเกินตัวค่ะจนทำให้เงินติดลบเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวค่ะจนต้องนำวังไปจำนองสุดท้ายนะคะก็หาทางออกโดยการหลอกให้อิงจันเนี่ยแต่งงานกับเสี่ยมงคลเพื่อปลดหนี้ค่ะ คนต่อไปค่ะปังประกายสิทธิ์ค่ะมาในบทของกำนันถนอมค่ะ เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะแต่ก็รักลูกสาวมากค่ะลูกสาวที่ว่านั้นก็คือถุงแป้งนั่นเองค่ะ คนต่อไปค่ะเจี๊ยบปวีนาค่ะมาในบทของสายสมรค่ะเป็นคนมีเมตตายึดความถูกต้องเป็นหลักค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นนักแสดงนำหลักในเรื่องเจ้าสาวจำเลยค่ะซึ่งเจ้าสาวจำเลยนะคะจะออกอากาศให้ชมทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลา 20:30 นทางช่อง 7 SD กด35 ค่ะโดยจะเริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์นี้แฟนละครช่อง 7 SD ก็อย่าพลาดติดตามชมกันได้นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดแม่อ้อยต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ